พิมพิมประภาเล่าชีวิตในวงการไร้งานสองปีก้อยดรีมร้องไห้ตาม โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กสำหรับพิมพิมประภาตั้งประภาพรเธอเริ่มโด่งดังจากการเป็นนักร้องชนะการประกวดมาหลายเวทีจนกระทั่งได้ผันมาเป็นนักแสดงขึ้นแท่นเป็นนางเอกช่องดังแต่หลายคนอาจไม่เคยรู้เลยว่ากว่าจะมีทุกวันนี้ได้เธอต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างเธอเคยเปิดเผยว่าเคยไร้งานละครนานถึงสองปีเลยทีเดียวย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวพิมได้มานั่งพูดคุยในรายการยังไงไหนเล่า อี พี หกสิบห้า เธอบอกว่าละครเรื่องแรกที่เล่นเลยก็คือตั้งแต่เจ็ดขวบอยู่ในวงการบันเทิงมานานถึง ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ถามว่าเคยท้อจนไม่อยากทำแล้วไหมเธอบอกว่าท้อบ่อยมากๆเหมือนไม่มีงานเลยระหว่างสองปีเป็นช่วงที่หาเหตุผลในความผิดของเราไม่ได้ทุกๆครั้งที่ทำอะไรก็กลับมามองตัวเองว่าพลาดอะไรไปแต่ตอนนั้นละครที่ on air ออกไปกระแสตอบรับก็ดีมากๆเลยแฟนคลับเพิ่มเยอะยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมก็เพิ่มขึ้นคิดว่าทุกๆอย่างกำลังไปได้ดีมากๆแล้วแต่อยู่ดีๆก็ไม่ได้งานเลยสองปีถ้าสมมุติเรตติ้งไม่ดีหรือเล่นละครต้องโดนด่าแล้วแต่อันนี้ไม่รู้เพราะอะไรทำไมคนนั้นคนนี้มีงานทำไมเราถึงไม่มีซึ่งระหว่างนั้นก้อยดรีมก็ถึงกับน้ำตาซึมตามๆกันพิมบอกตอนนั้นไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลยแต่ได้ความจริงที่เขาไม่เลือกเราแต่ยอมรับว่าช่วงเวลานั้นได้ทบทวนว่าขาดอะไรไปบ้างก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนได้โอกาสกลับมาอีกครั้งคอยย้ำกับทุกๆคนด้วยว่าโอกาสเป็นสิ่งสำคัญ